สวัสดีจ้าตอนแรงๆครับ แดดลมลมตกแล้วกับพาพี่น้องมา แล่นว่าวครับนี่ก็ อันนี้ก็ลมยังมีอยู่ยังบ่ทันแห้งอยู่ นี่ก็สิปล่อยว่าว สองห้องร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ใส่หาง รุ่นน้ำกันครับว่าจะขึ้นบ่จวดบ่มันนี่ ลมคือเบาๆ พยากรณ์ว่าลมจะมา ช่วงดึกๆจะมาปล่อยไว้ตะเวน ตอนนี้ก็ ห้าโมง ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง วันอาทิตย์ ที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เริ่มนำกันครับว่าสิจวดบ่ ห้องหางแล้ว แป๊บหนึ่ง เก็บหางดีๆกันพี่น้อง ใส่หางบ่ยาวดอกตัวนี้ ว่าวกงอ่อน สองห้องร้อย เจ็ดสิบเซนติเมตร ธนูหาง อะไรบ่ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ปีกอ่อนขนาด ต้านลมได้บ่นี่ จวดเลยพี่น้อง เทศไปเท่านึงแล้ว แต่ไม่ได้ใส่หางเทศรอบนั้น เมื่อบ่มีลม เมื่อนี้ จวดเลยพี่น้องรอบแรก ถึงลมบ่ คือสีอวยๆลง ลมเบิดบ่ อืมทางขึ้นแล้วติดลมแล้ว ไปเบิ่งด้านหน้ากันพี่น้อง มากับเส้นสองเส้นสอง ไฟเชือกอยู่ทั้งหมด แล่นเยอะ ใกล้ๆบ้านล่ะพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งด้านหน้า อืมลมเบิดบ่ เพื่อจะได้ถอย เส้นสองกำลัง ปล่อยเชือก สัตว์แล้ว ธนูขมิดแล้ว กำลังปล่อยเชือก สัตว์แล้วพี่น้อง เสียงธนูเบาขนาดลมคอย สัตว์แล้วสัตว์แล้ว จวดจวด จอดนิ่งอยู่เทิงเลย ติดลมแล้ว
เฮ็ดคอนเทนต์บ่ เฮ็ดคอนเทนต์ไว้เสียกม่วนพูดเลย
<laughs> ติดลังกา มีกัดตอนแรงๆ
อืมมื้อว่าสิแลนอยู่แต่มื้อไปโรงเรียนเนาะ
<laughs> ขี้ข้านเก็บตื่นแต่เช้า
อืม
แง่นี่แหละ
ห้าโมงเช้านอนเฝ้า ปล่อยบ่ได้บ่
ปล่อยเลย ให้มันติดลมสูงสูง ห้องก็อยากสั้นค่ะ
ตรงให้
นิ่งเลยเนาะ
แต่ว่าข่อยมาของนี่เรียบร้อยแล้วลงกันเด้
<laughs> ลมอ่อน ลมเบาๆ ลมสิมาช่วงดึก
ส่วนก็เอาหอเบามาเรียน ถามเด็กว่า
ช่วงสี่ห้าทุ่ม นี่มาแห้งเลยลม
ลองถามมันเด็กเปิ้นบ่นี่
อืม ลมบ่แห้งก็ ตกตรงขนาด เชือกกันอยู่พี่
ธนูบ่ดืบเลยธนู แบบติดหางว่ะ แค่อะไรเสียงข้างในแบบนี้
ไปเชือกให้หมดเลย วันนี้ดันให้สอดแจ้งติดสอดแจ้งบ่ ถ้าปีกบ่หักก่อน ถ้าเจอลมแห้งมันขึ้น คาราบาวห้ามบ่เห็นแล้ว ไปไกลหรอแม่ไม่อยากเห็นแล้ว
แต่ใน ของจริงแนมเห็นซัดเลย
<laughs> ในกล้องในแนมไม่ค่อยเห็น ชูมเบิดแล้ว หมด หมดแม็กเลยอันนี้
มดก็ มวนหนึ่ง
<laughs> หมดม้วนเลย ม้วนนี่ประมาณ
ห้าร้อยเมตร
ฮอดเดี๋ยวบ่ ประมาณสองร้อยสามร้อยเมตรนี่มั้ง
ป้าตั้งแต่ฟูคุณโต๊ะคุณกับเป็นเงาหนึ่งเด็
ห้าร้อยเมตรบ่ประมาณ
โอ้ยยำแน่
<laughs> ลมบ่ทาง พอดีปีกอ่อนๆนี่ พอดีอยู่สบายทำนี่
บายให้กูตกตกที่เสาเลย
<laughs> ผมจะห่างไม้ไว้เลย ลองเบิ่งข้างคืน จะอยู่สอดแจ้งบ่ ลมหักเบาขนาดนั้นมันนี่ สำหรับคลิปนี้กับ ฝากไว้ช่ำนี้แหละครับ พาพี่น้องมาแลนวาว เดี๋ยวก็ล่มกระเบิดแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ธนูก็เบาๆ ในกล้องจะจะได้ยินบ่เนาะ